สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยหอมกันค่ะ หรือว่าจะเรียกว่ามัฟฟินกล้วยหอมก็ได้ วันนี้เราจะมีเครื่องทุ่นแรงนะคะ จะเป็นตัวหยอด ซึ่งทำให้การหยอดเค้กกล้วยหอมตัวไซส์มินิของเราเนี่ยง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะนำแป้งอเนกประสงค์ค่ะ วันนี้เราใช้ตราว่าวนะคะ จำนวน สองร้อย กรัมค่ะ มาผสมกับแป้งเค้กนะคะ วันนี้เราจะใช้มงกุฎม่วงค่ะ สองร้อย กรัมเช่นเดียวกันนะคะ ผสมกับตัวเบกกิ้งโซดาค่ะ วันนี้เราใช้เบกกิ้งโซดา สอง ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทส่วนของผงฟูค่ะ ลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะทำการร่อนของแห้งทั้งสี่อย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพักไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนของกล้วยหอมค่ะ โดยนำกล้วยหอมนะคะ จำนวน สี่ร้อย กรัม ผสมกับน้ำมะนาวนะคะ สอง ช้อนชา บดให้ละเอียดค่ะ หลังจากนั้นก็จะพักเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำไข่ไก่ค่ะ หก ฟองนะคะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์สองค่ะ มาผสมกับน้ำตาลทรายนะคะ สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ผสมกับเกลือ หนึ่ง ช้อนชานะคะ ทำการตีรวมกันจนกว่า เอ่อ ส่วนผสมจะข้นค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะจับเวลาใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำการตีนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตว่าตัวน้ำตาลมันจะกระเด็นนะคะ ให้เราใช้ตัวตะกร้อค่ะ คนคนคนให้ส่วนผสมพอเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตีตัวน้ำตาลจะได้ไม่กระเด็นนะคะ พอเราตีเสร็จแล้วครบ สิบ นาที เราก็นำแป้งที่เราร่อนแล้วนะคะ มาร่อนลงไปในตัวส่วนผสมของไข่อีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเราร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ตัวตะกร้อค่ะ ค่อยๆคนนะคะ ให้ส่วนผสมของแป้งเนี่ย อ่า มันพอเข้ากันค่ะ เพื่อลดการฟุ้งกระจายของตัวแป้งด้วยนะคะ ส่วนวิธีการขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้การตีอยู่ประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมของแป้งกับไข่เนี่ยเข้ากันนะคะ พอเราตีส่วนผสมของแป้งกับไข่ครบ หนึ่ง นาทีนะคะ เราก็จะทำการปาดอ่างค่ะ ให้ส่วนผสมของแป้งที่อยู่นอนก้นแล้วก็อยู่ขอบขอบอ่างนะคะ ได้มาผสมรวมกันค่ะ พอเราปาดอ่างเสร็จนะคะ เราก็จะเติมน้ำมันพืชค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ตามด้วย เนยสดละลายนะคะ อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำมันพืชนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะใช้อะไร อย่างเช่นน้ำมันรำข้าว น้ำมันดอกทานตะวัน หรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้ค่ะ ตามแต่ที่เพื่อนๆสะดวกแล้วก็ชอบนะคะ ทำการผสมนะคะให้เข้ากัน โดยขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาในการผสมประมาณ สอง นาทีนะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ยได้เข้ากันดีค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการปาดอ่างอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดี หลังจากนั้นเราก็จะเติมส่วนของกล้วยหอมบดที่เราผสมกับน้ำมะนาวไว้แล้วนะคะ เติมลงไปค่ะพร้อมกับกลิ่นวานิลานะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะไม่ใส่กลิ่นวานิลาก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบ หลังจากนั้นเราก็จะผสมนะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้เวลาในการตีประมาณ สอง นาทีเช่นเดียวกันค่ะ พอครบเวลานะคะ เราก็ทำการปาดอ่างคนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะมาเตรียมหยอดลงพิมพ์กันค่ะ วันนี้เราจะทำเค้กกล้วยหอมไซส์มินิกันนะคะ เราก็เลยจะมีตัวช่วยนิดนึงค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นตัวกลวยหยอดขนมนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเบเกอรี่นะคะ หรือว่า Lazada หรือว่าใน Shopee ก็ได้ค่ะ อันนี้จะทำให้การหยอดขนมของเราเนี่ยง่าย แล้วก็ไม่หกเลอะเทอะด้วยนะคะ เพื่อนๆตักส่วนผสมลงไปในตัวกลวยหยอดนะคะ เอาแค่พอประมาณที่เราถือไหวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเตรียมตัวหยอดลงไปในพิมพ์ขนมของเราค่ะ พอเราตักส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหยอดลงพิมพ์อบของเราค่ะ วันนี้เราจะใช้ถ้วยอบนะคะ เบอร์หนึ่งหกหนึ่งสองค่ะ แล้วก็ตัวกระทงจีบสีขาวนะคะ ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งหกหนึ่งสอง เช่นเดียวกันค่ะ สูตรนี้นะคะ เราจะหยอดได้อยู่ประมาณ สองร้อย ถ้วยนะคะ อันนี้ก็คือประมาณคร่าวๆนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะหยอดเป็นไซส์ใหญ่ก็ได้ค่ะ จะเป็น สามสองหนึ่งเก้า ก็ได้นะคะ ก็จะได้ ประมาณสัก สามสิบ กว่าชิ้นได้ค่ะ เพื่อนๆอบเสร็จนะคะ ก็ทำการนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ โดยเราวอร์มเตาอบเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ อย่างน้อย สิบห้า นาทีที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ พอเรา ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็นำเข้าไปอบได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้ไฟอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ นาน สิบสองถึงสิบห้า นาที ให้เพื่อนๆสังเกตสีของขนมนะคะ เมื่อสีเข้มเป็นสีเหลืองทองนะคะ เราก็นำออกจากเตาอบได้เลยค่ะ ขนมที่ได้นะคะ จะไม่แฉะก้นจนเกินไปนะคะ แล้วก็จะไม่แห้งจนเกินไป เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ง่ายๆ แล้วก็เด็กๆชอบด้วยค่ะ เพราะว่าขนมมีขนาดเล็ก แล้วก็น่ารักน่ารับประทานนะคะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ และเพื่อนๆนะคะ สามารถส่งการบ้านได้นะคะ ที่ Facebook Mileyhomemade เช่นเดียวกันค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ